มาดูรถ 4 ประตูราคาไม่ถึง 200,000 ราคาดัมให้แล้วเหลือแค่ 190,000 บาท คันนี้เลย Isuzu D-Max 3,000 Turbo ปี 2004 รถสวยบางเดิมรอบคัน เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงไปชมในคลิปเต็ม สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับรถ 4 ประตูยกสูง ราคาไม่ถึง 200,000 มาให้นะสีสวยบางเดิมรอบคันนะครับ เป็น 4 ประตูที่น่าใช้นะครับ ใครสนใจเนี่ยมาดูมาชมกันได้เลยนะครับอ่ะมาดูที่ตัวรถรอบคันกันก่อนนะ นี่บางเดิมให้ดูรอบคันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาชมรายละเอียดของตัวรถแต่ละส่วนแต่ละชิ้นให้ดูนะครับ แผนให้ดูเลยรอบคันนะฮะคันนี้ 4 ประตูนะนั่งสบายเลยเป็นยกสูงด้วยนะครับผมเป็นกระบะนะครับ D-Max 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะ นี่อัตราเร่งยังดีนะครับ ใช้งานเหลือๆเลยเหลี่ยมคมสันตัวรถเนี่ยเดิมๆนะ นี่เดี๋ยว แทบไม่ต้องเก็บงานนะสภาพพร้อมใช้ใช้ได้นะครับ อีกยาวนานเลยนะครับ ราคาไม่ถึง 200,000 บาทเนี่ยหายากมากนะ คันนี้เลยนะครับ Isuzu D-Max 3,000 Turbo นะครับปี 2004 นะครับอ่ะมาชมกันที่ด้านหน้านี่ไฟคู่หน้าเนี่ยไฟคู่หน้าเนี่ย เหลืองนะเปลี่ยนให้แล้วนะเรียบร้อยนะได้ของใหม่ไปเลยนะครับ ลูกค้ากันชนหน้าสีเดิมนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีด่างนะ สีเนี่ยเรียบร้อยสวยงามนะครับ ได้มาพร้อมกับซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อเลยนะนี่ ทรงสวยนะครับทรงสวยนะแม็กได้เป็นแม็กเดิมนะครับนี่ ยางเนี่ยยังเหลือดอกลึกๆเลยนะครับนี่นะครับ ใช้งานอีกยาวๆเลยนะ ใครได้ไปนะครับ ใช้คุ้มนะคันนี้นะไม่มีช่วงล่างไม่ผุนะ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการปะนะครับ นี่เดิมๆนะฮะ เป็นดิสเบรกหน้านะครับดัมเบรกหลังนะอ่ะมาดูกันที่ประตูหน้าซ้ายกันบ้างนะ เดี๋ยวไล่ชมกันทุกส่วนเลยนะครับ <coughs> นี่ครับแผงประตูนะครับคอนโซลนะครับสะอาดสะอ้านนะ ไม่มีร่องรอยการเจาะการงัดการแงะนะครับ ฝาประตูหน้าซ้ายเนี่ยน็อตแทบไม่ขยับเหมือนกันนะ ถึงจะรถอายุปีเยอะนะครับ แต่รถรักษาดีนะครับนี่ นะครับ ตัวเหลี่ยมคมสันต่างๆเนี่ยอยู่เดิมหมดนะนี่ฮะหัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะ นี่มาดูประตูหลังนี่ สวยงามขึ้นง่ายนะ มีบันไดให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ผู้สูงอายุใครหารถไม่เกิน 200,000นะไม่ถึง 200,000 บาทเนี่ยใช้เนี่ยแนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงนะ นี่ครับสภาพภายในโอเคเลยนะครับไม่มีปะไม่มีผุนะนี่ครับอ่ะ นี่ตัวกระบะนะครับเดิมๆอยู่เลยนะใช้งานดีนะครับสติ๊กเกอร์ D-Max ยังอยู่เลยนะครับอ่ะมาดูกันที่ซุ้มล้อหลังตัวคัสซีนะ คัสซีนี่คัสซีเดิมๆนะไม่มีร่องรอยสนิมเลยนะครับ เดิมๆนะ สวยๆนะครับ งามๆเลยนะครับไม่มีปะไม่มีผุไม่มีร่องรอยสนิมนะครับล้อแม็กเดิมยางดอกเหลือๆนะครับ นี่กันชนท้ายก็มีมาให้นะฮะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max 3,000 Turbo คันนี้นะ Highlander นะ อ่ะ เปิด <laughs> อ่ะนี่ เปิดใช้งานใส่บรรทุกของได้สะดวกสบายนะครับนี่ครับ ไม่ผุนะครับตัวกับลูกกระบะเองเนี่ยไม่ผุนะ ให้ดูดีๆเลยนะครับไม่ผุนะครับลูกค้าได้ไปเนี่ยใช้งานยาวๆนะครับไม่ต้องไปปะไปผุอะไรอีกแล้วนะครับเนี่ยสภาพคันนี้นะครับ 3.0 นะครับเทอร์โบนะ 3.0 เทอร์โบนี่ให้ดูช่วงล่างเห็นไหมฮะสวยๆใสๆนะครับลูกค้ามั่นใจเลยนี่ถ่ายให้ดูช่วงล่างเห็นๆนะครับไม่มีผุนะครับนี่รถปี 2004 นะ สภาพพร้อมใช้นะครับใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับราคาเพียงแค่ 189,000 บาทนะเอาไปเลยราคานี้นะครับบอสผมดำราคาให้แล้วเนี่ยตัวซุ้มล้อเนี่ยเดิมสวยๆสีเดียวกับตัวรถ รอบคันเลยนะ นี่เปิดประตูหลังให้ดูอีกนะครับนี่ภายในนะครับ นั่งสะดวกสบายนะ นี่เป็นเบาะผ้าก็จริงนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนนี่ฮะ สวยๆบางๆเดิมๆนะฝ้าสะอาดสะอ้านนะครับ ปี 2004 3.0 เทอร์โบ ราคา 189,000 บาทเอาไปเลยราคานี้นะครับตัดใจขายนะบอสบอก จัดให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถกลับบ้านปีใหม่นะครับ อ่ะมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะเนี่ยฮะ ตัวอักษรเนี่ยเขายังไม่ซีดไม่จางเลยนะครับลูกค้านี่การใช้งานน้อยนะคือถ้าเทียบกับจำนวนปีนะฮะเพราะปกติเนี่ยจะต้องซีดต้องจางไปแล้วนะตรงนี้เนี่ยต้องถลอกหายไปมีร่องรอยการใช้เยอะแหละนะครับเนี่ยฮะ เดิมๆนะครับ เดิมๆนี่หัวน็อตไม่ขยับนะประตูหน้านะครับหน้าขวาเนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะ เหลี่ยมตัวรถเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับอ่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สวยๆนี่ ยกสูงคอนโซลนะครับ ร่องรอยการใช้นะครับไม่พลาสติกไม่กรอบไม่แตกไม่ร้าวนะไม่มีร่องรอยการเจาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ให้ ชมจะๆเลยนะ พร้อมนะ1 2
ขอเสียงหน่อยดิขอเสียง
นี่ นะครับเดิมๆนะ
วิทยุใช้ได้ปกติ
วิทยุใช้ได้ครับวิทยุใช้ได้แอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นนะครับไฟผ่าหมากอยู่ตรงตำแหน่งที่มองเห็นง่ายนะครับกดง่ายใช้งานง่ายนะครับแอร์เป็น manual ก็จริงนะครับแต่ก็ปรับ เนี่ยฮะปรับเห็นเย็นสบายนะครับ ตัวแอร์นะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็น5 speed นะครับ เกียร์ธรรมดา5 speed นะ นี่ สวยๆนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้าเลขไมล์ปัจจุบัน 340,000 โลนะครับ 340,000 โล เครื่อง Isuzu นะครับ 3,000 นะ ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ถึงจะเป็นเครื่อง 3,000 แต่ประหยัดน้ำมันนะ สมชื่อ Isuzu ยี่ห้อ Isuzu เลยนะครับ เนี่ยดูแค่ฝ้านะ ฝ้าสะอาดสะอ้านนะ มีรอยลงอักขระนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะ นี่ เป็นแป้แค่ฝุ่นแป้งนะฮะ แค่ฝุ่นแป้งนะ สวยๆเลย นี่ให้ชมนะครับ เครื่องไม่สั่นนะครับ นี่เดิมๆสวยๆนะครับ คันนี้ทวนให้อีกรอบหนึ่ง Isuzu D-Max Highlander 3.0 3.0 ปี 2004 นะครับ เอาราคาดำให้เลยนะครับ จาก 200,000 กว่า เอาไปแค่ 189,000 บาทนะ นี่ ใครหาอยู่นะครับ อยากได้รถใช้นะ 4 ประตูยกสูงนะครับ นี่มาดูเหลี่ยมตัวเครื่องภายในนะครับ รถวิ่งเยอะนะ แต่การดูแลรักษาเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากนะฮะไม่มีการแกะการชนมานะครับ สายไฟทุกอย่างนะครับ ท่อพลาสติก ท่อสายไฟเนี่ยอยู่ดีเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนหรือต้องไปตัดต่อนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ บุกันความร้อนเนี่ยฮะสภาพยังไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยนะเนี่ยแม้กระทั่งตัวฝากระโปรงนะฮะนี่แผ่นกันความร้อนยังดีๆอยู่เลยนะครับ คันนี้นะครับ ทวนให้อีกรอบเลย Isuzu D-Max 3,000 Turbo นะครับ 4 ประตูยกสูง เอาไปแค่ 189,000 บาท นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่งๆ เงียบๆ อย่างนี้เลยนะครับ ไฟหน้ายังใสๆ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่ต้องไปเก็บงาน ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มละนะครับ ใช้งานได้เลย รับประกันนะครับ รถตรวจสอบเช็คสภาพให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ มีคันเดียวนะ มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาช้าก็ต้องรอคันอื่นนะ คันนี้อ่ะโอเคนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้นะ หรือจะ request มาที่ผมก็ได้นะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์นะครับ มีรถให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็ก เก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่ รถกระบะ รถแคป รถตัวเตี้ย ยกสูงนะครับ รถครอบครัว รถตู้ มีให้หมดเลยนะครับ หรือลูกค้าอยากจะมาดูรถเองนะครับ ที่เสรีไทย 68 มาได้เลยนะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกก็ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยแชร์ location ประสานงานให้นะครับ ออกได้ทั่วไทยทั่วประเทศนะครับ ก็โอเคขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ